สวัสดีครับ ผมช่างเป้โมบายสุโขทัยครับ อ่า เราจะมาสาธิต การใช้เครื่องมือแบบบ้านๆแต่งานออกมาแบบเทพๆนะครับ ใช้ในการยกอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่บนบอร์ด ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นตูดชาร์จ เป็นไมค์ดิจิตอล ถาดซิม
อำเภอห้วยทับทันจังหวัด
ไอ ซี ต่างๆที่อยู่บนบอร์ด ยกด้วยเวลาอันสั้น แล้วก็ใช้ความร้อนต่ำนะครับ ความร้อนตัวนี้ที่ใช้ก็ สองร้อย กว่าๆแต่มีเทคนิคพิเศษนิดนึง
เกษตร ได้มีรายได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกร
ใช้เวลาสั้นขนาดไหนในการยก นี้ผมจะลองยกตูดชาร์จดูก่อนนะครับ
กรกฎาคมเป็นวันหยุดภาคธนาคารครึ่งปีแต่เป็นวันแรกที่เริ่มรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไปไปเปิดบัญชีกับธนาคาร
เป่าไปใกล้ๆได้เลย อุปกรณ์รอบข้างไม่ต้องกลัวไม่มีเสียหายครับ
โดยใช้ ที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักผมอยู่กับพี่คนนี้นะครับคุณอุไรวันใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ออกแล้วครับ ตัวใหม่ใส่ได้เลยครับ
ที่ตำบลบ้าน ทับใหม่นี่เลย ทราบไหมครับว่าต่อไปนี้ไปเปิดบัญชีธนาคารจะต้องใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ไม่รู้เลย ไม่เคยรู้มาก่อน
ลงละ
คิดว่า
ต่อไปมาดูไมค์ดิจิตอลปัญหาครับ ยกแล้วชอบไมค์ชอบเสีย
เดี๋ยวจากนี้ไปก็จะเป็น
วางไมค์กี่ตัวก็ไม่ได้สักที เพราะโดนความร้อนสูงครับ ระยะเวลาในการเป่าก็เยอะ ไดอะเฟรมไมค์มันก็จะละลายครับ มาดูตัวนี้กันว่าใช้เวลาขนาดไหน
หนึ่งในตัวอย่างที่ขณะนี้กำลังเข้าสู่โครงการ
เป่าไว้ได้เลยครับ
พร้อมเพย์หรือชื่อเดิมว่า Any ไอ ดีนะครับ
ออกแล้วครับ
โดยการ
ระยะเวลาสั้นๆ
พร้อมเพย์
ตัวใหม่ก็วางได้เลยครับ
แต่ละแห่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
ต่อไปมาดู
ที่ธนาคารแต่ละแห่ง
ไอ ซี แล้วกันนะลองลองยก ไอ ซี
กรกฎาคมก็คือทั้งหมดจะถูก
ตัวเล็กๆก่อนอ่ะตัวเล็กๆ
บริษัท ไอ ที เอ็ม เอฟ ซึ่งเป็นบริษัทกลางในการให้บริการ เอ ที เอ็ม เพื่อเข้าสู่ระบบบริการ
ตัวนี้บอร์ดติดกาว
เต็มรูปแบบซึ่งในการลงทะเบียนของแต่ละธนาคารทั้งธนาคารรัฐและเอกชนพบว่ามีการแข่งขันที่รุนแรงและดึงให้ลูกค้าเลือกใช้บัญชีของแต่ละ
นี่พี เอ ครับ พี เอ
พร้อมเพย์ถือว่าเป็นภาพรวมขนาดใหญ่ พร้อมเพย์มีบริการ
ดูนะครับว่าใช้
มากมายเช่นโอนเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
เวลาสั้นขนาดไหน
mobile banking หรือสมาร์ทโฟนแต่ก่อนจะถึงวันนี้ที่เปิดให้ลงทะเบียนจริงจังปรากฏว่าก็เกิด
ออกแล้วครับ อุปกรณ์ไม่เสียหายแน่นอนครับ อย่างนี้
ผ่านระบบ mobile
ยิ่งตัวเล็กๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ
ใหญ่โตซึ่งเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวานนี้ครับ ผู้ฝากเงินรายนี้จึงแชร์ข้อมูลกันในโลกออนไลน์นะครับโดยบอกว่าโอนเงินจากธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งไปยังธนาคารพาณิชย์ของรัฐใช้ระบบ mobile banking แต่ปรากฏว่าเงินไม่ถึงบัญชีปลายทางครับ
ประเด็น ดู
ขณะนี้ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้
จุดคากิครับ
วันนี้เป็นวันหยุดทำการ
ยกแบบไม่ละลายครับ ไม่ละลาย
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดธนาคารครึ่งปีครับเงินก็ไม่ทราบ
ครับ ออกมาครับ
ที่ไหนสอบถาม
ง่ายๆครับ ง่ายๆ ต่อไปเดี๋ยวดูถาดซิม ถาดซิมครับ ถาดซิม
ปรากฏว่าก็ไม่สามารถให้คำตอบกับลูกค้าได้ครับทางด้านพนักงานธนาคารก็แจ้งว่าต้องติดต่อผ่านระบบ call center ธนาคารเท่านั้นปรากฏว่า call center ใช้เวลานานกว่า สี่สิบ นาทีก็ไม่สามารถ
มาดูยกถาดซิมกันครับ
ลูกค้ารายนี้ได้จากการตรวจสอบพบว่า
ไม่มีอะไรครับ ยกไปหาใส่อีกบอร์ดหนึ่งเลย
ที่โอนด้วยระบบ mobile banking เจอปัญหาเดียวกันเป็นจำนวนมาก
ถาดซิมไม่ละลาย
ก็ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาจากธนาคาร
อะไรไม่ต้องซื้อครับ หาจากบอร์ดเก่าๆ
ไปยังธนาคารกรุงเทพซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารที่ประชาชนร้อง เรียนจากการใช้บริการดังกล่าว ก็ชี้แจงว่าการโอนเงินไม่เข้าบัญชีในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
คนไม่เคยใช้ hot air ก็ยกได้นะครับแบบนี้
เกิดจากความขัดข้องของระบบระบบ mobile banking ในเมื่อวานนี้เกิดการโอนเข้ามาเป็นจำนวนมากในเวลาเดียวกันพร้อมๆกัน
ไม่ต้องตั้งอะไรมาก ตั้งครั้งเดียว ใช้ได้เลย
เนื่องจากว่าเป็นวันสิ้นเดือน แล้วก็มันเป็นช่วงกลางปีทำให้ระบบหยุดทำงานชั่วขณะระหว่างทำรายการ
เป่าไปเลย
ล่าสุดธนาคารได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยพร้อมป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอย่างนี้อีก และกำลังอยู่ระหว่างการเคลียร์เงินลูกค้ากลับเข้าสู่บัญชีโดยเร็วที่สุด ส่วนกรณี call center ที่ไม่สามารถติดต่อได้เนื่องจากลูกค้าโทรเข้ามาเป็นจำนวนมาก ธนาคารก็ต้องกล่าวขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ยังมั่นใจนะครับว่าระบบบริหารจัดการของธนาคารแต่ละแห่งมีประสิทธิภาพสูง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นช่วงสั้นๆเชื่อว่าไม่กระทบต่อความตั้งใจของประชาชน
อ่าออกแล้วครับ ลายครบครับไม่ขาด
ในการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์และเชื่อว่าประชาชนจะพร้อมเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทำธุรกรรมทางการเงินคล่องตัวในต้นทุนที่ลดลงนั่นเองครับ
ไม่ต้องงัดครับ ยกได้เลย ดูนะครับ พลาสติกไม่เสียหาย
ท่านผู้ชมครับการประชุมธนาคารออมสินโลกนั้นกำลังจะหมดลงแล้วนะครับ
ร้อนครับร้อน
วันนี้เป็นวันสุดท้ายและถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
พลาสติกไม่เสียหายจับย้ายใส่อีกบอร์ดหนึ่งได้เลยครับ
และโดยเฉพาะยิ่งธนาคารออมสินที่เป็นเจ้าภาพในปีนี้ครับ
ซ็อกเก็ตกล้องครับซ็อกเก็ตกล้อง
นายชาติชายมหิมากาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผย
พลาสติกอ่อนมากครับซ็อกเก็ตกล้อง
ระหว่างงานเลี้ยงรับรองผู้เข้าร่วมประชุมว่าที่ประชุมได้ข้อสรุปในการให้ความร่วมมือในกลุ่มประเทศอาเซียน
ยกได้ไหม
พัฒนาระบบการเงินธนาคารระหว่างประเทศให้มีการเชื่อมโยงมากขึ้น โดยยึดบทบาทของธนาคารออมสินในการเป็นธนาคารรายย่อยชุมชน เป็นตัวขับเคลื่อนการเงินสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพื่อก้าวให้ถึงทันการปฏิวัติระบบดิจิทัลของแบงกิ้งซึ่งคนสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่มีคุณภาพและเหมาะสมต่อไปครับ
ง่ายๆครับออกแล้วครับ พลาสติกไม่เสียหายครับไม่ยุบตัวไม่อ่อนตัว
ท่านผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้า
ยกได้สบายๆครับ แจ็ค small torque ครับยกยาก
ใน ข่าวเที่ยงเศรษฐกิจวันทันเหตุการณ์ทีมข่าวของเราจะเปิดประเด็นเจาะทุกแง่ทุกมุมที่เกี่ยวข้องกับบริการ
ๆ ยกนานหน่อยครับแจ็ค small torque
พร้อมเพย์สะดวกปลอดภัยครอบคลุมใช่หรือไม่เหมาะสมอย่างไร
ขาอยู่ด้านล่าง
และจะแก้ปัญหาให้อย่างไร รวมถึงอนาคตจะเป็นนวัตกรรมที่มาแทนระบบของธนาคารแบบดั้งเดิมได้หรือไม่ สัปดาห์หน้าจันทร์ถึงศุกร์ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมบัญชาชุมชัยเวชไทยพร้อมเพย์หรือยังวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ออกแล้วครับเนี่ย
ช่วงนี้กลับไปที่สถานีสวัสดีครับ
ง่ายๆครับ โอ้ ซ็อกเก็ตตัวเล็กๆครับซ็อกเก็ต
ไปช่วงนี้มาที่เรื่องของอังกฤษ
ซ็อกเก็ตไม่มีละลายครับไม่ต้องกลัว
หลังจากที่มีการทำประชามติออกจาก อี ยูค่ะ
เอาได้เลย
บุคคลที่มีแนวโน้มว่าจะมาเป็นผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมแล้วก็เป็นผู้นำอังกฤษคนใหม่เนี่ยนะคะก็คือนางเทเรซาเมย์รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยในวัย
ปลั๊กไม่ต้องใส่ก็ออกครับ ไม่มีละลาย
ห้าสิบเก้า
ครับ
ปีนะคะหลังจากได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคอย่างต่อเนื่องนะคะ
นี่ครับ โอ้ยหล่น
จนถึงตอนนี้ก็มีรายงานว่าเทเรซาเมย์มีสสพรรคประกาศสนับสนุนแล้วกว่าเจ็ดสิบ
ขาอยู่ครบครับไม่เบี้ยวไม่ผิดรูป
คนซึ่งก็มากกว่าผู้เสนอตัวอีกสี่คนที่เหลือนะคะโดยบรรดาผู้สนับสนุนเธอนั้นเป็นรัฐมนตรีทั้งสองคน
สวิตช์ครับสวิตช์ สวิตช์ก็ออกง่ายๆครับ ไม่เสียครับพลาสติกไม่ละลาย
รวมทั้งนายมาร์ตินฟาลอนรัฐมนตรีกลาโหมและนายแพทริกแมคลาฟลินนะคะรัฐมนตรีคมนาคมที่ประกาศสนับสนุนล่าสุดด้วยขณะเดียวกันเดลิเมล์ฉบับวันนี้ก็ตีพิมพ์ข้อความของเธอที่นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีค่ะโดยบอกว่าเมย์นั้นเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดในบรรดาผู้เสนอตัวทั้งห้าคนแล้วก็มีประสบการณ์ที่จะ
ยกวางแบบสบายครับ